เอาเอา นั่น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  นั่นนั่นเอา เอา เอา เอาเอา ของมุนเมิดล่ะ ของมุนเมิดล่ะเอา
ใส่เดียวกันเปล่าแล้ว
เอาเอาเอา เปิ้นปักหมูปิ้งนอนเซ เอาเอา เอา เอา หยอกกันดีคักสองตน ไอ้หลง หลงกำลังพี่ แต่ละตัวนี่มีการหลงกับแดงขาวการข้อ เอาเอา เอา เอา วางไหนหมูปิ้ง ลูกพี่ใหญ่นอนเฉย ลูกพี่ใหญ่นอนเฉย เอา เอา เอากันมึงสองตัวนะเอา นั่นนั่นนั่นเอาเอา เอา เอา ของเก็บไว้ดีๆบ่ได้ยั่งดอกของ เก็บไว้ดีๆบ่ยั่งดอก ไปลากไปแก่มามุนมัด เกือบถอดไว้บ่พอข้าวเสียงทันที คาบหนี้เลยกลับออกมาบ่มีเกือบใส่ดอกคน เอาเอา ข้าวเหนียวเอ้ย
ข้าวเหนียวมีสัตว์เลี้ยงวะ
คือนอนท่าสบายคักแท้ข้าวเหนียว ฮะ กินข้าวอิ่มแล้วบ่ กินอิ่มไปข้าว ฮะ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> มันคัน บ่แม่นมัดจอบ่ ฮะ เฮ้ยข้าวเหนียว มัดจอแม่นบ่ เอ้ย มัดขึ้นหัวเด้
ปีนไปทางบน
เอาเอา เอาเอา หมา เป็นสัตว์ที่มีความซื่อสัตย์ต่อเจ้าของเด้คันหมา
ลุกขึ้นดิ ลุกขึ้นดิ
แต่ว่าบ่แม่นหมาพันธุ์ดุร้าย คันหมาพันธุ์ดุร้ายก็บ่ดีปานใด ย้าน ไอ้ข้าวเหนียว เอาเอาเอา เอา
ไป
เอ๊ะ